สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ผมได้เช่า หลวงพ่อกวยครับหลวงพ่อกวยปีหกห้า หลวงพ่อกวยเนี่ยเป็นพระที่ ถ้าคน ชอบการลงทุนนะครับผมแนะนำเลยนะครับหลวงพ่อกวย เพราะว่าหลวงพ่อกวยเนี่ยลูกศิษย์ท่านจะเยอะมาก จะเยอะแล้วก็ คือถ้าลูกศิษย์เยอะเนี่ย กำลังซื้อก็จะเยอะตามไปด้วยนะครับ กำลังซื้อในที่นี้ก็ ก็เปรียบเสมือนว่ากำลังซื้อในเรื่องจำนวนของลูกศิษย์นะครับคือจำนวนเยอะก็จะมีการ มีการซื้อมีการขายกันอยู่ตลอดหลวงพ่อกวยหลวงพ่อรวยเนี่ยครับ ออกปีนี้ปีหน้าก็ขึ้นแล้วครับไม่ไม่ต้องถึงปีหน้านะครับสิ้นปลายปี ก็ขึ้นแล้วครับ องค์นี้อันนี้ก็เช่ามา สิบองค์ครับ เราก็ต้องเลือกเล่นด้วยนะครับเลือกเก็บด้วย อย่างเหรียญโล่อย่างเงี้ย ส่วนใหญ่คนก็จะเก็บหลังหนุมานกันนะครับ เหรียญหลังหนุมานก็จะได้ได้รับความนิยม มากกว่าราคาก็จะดีกว่า นะครับ ก็ ควรที่ ไม่ใช่ว่าจะเก็บทุกรุ่นไม่ได้นะครับ ถ้าเก็บแบบ เก็บแบบลงทุนนะครับเก็บแบบลงทุนแต่ถ้าเก็บสะสมเพื่อความสบายใจหรือว่าอะไรเงี้ย ก็ เก็บรุ่นไหนก็ได้เก็บทุกรุ่นเลยก็ได้นะครับอันนี้ผมก็จะเขียนไว้ว่าปีหกห้า ทุนมาเท่าไหร่สิบองค์เงี้ย สามพันสามร้อย นะครับ อันนี้ถือว่าได้ราคาดีครับเพราะว่าพวกกันแบ่งมาให้ พวกกันแบ่งมาให้ก็ออกจากวัดก็สามร้อยแล้วครับออกจากวัดก็สามร้อยแล้ว นะครับก็ ถ้าเก็บก็ควรที่ต้องศึกษาก่อนนะครับถ้าเก็บแบบลงทุนนะครับ ลงทุน ลงทุนเพื่อหวังกำไร ในอนาคตนะครับควรจะต้องศึกษาก่อนถ้าไม่ศึกษานี้ ไม่ได้นะครับพระเครื่องนี้เป็นอะไรที่ ถ้าคนไม่ละเอียดไม่ศึกษา เก็บไปก็ไม่มีกำไรครับขาดทุนด้วย ไม่ไม่เหมือนทองคำนะครับที่ซื้อวันนี้วันต่อไปสิบปียี่สิบปีก็ มีกำไรไม่ใช่นะครับ พระเครื่องถ้าไม่ศึกษาเก็บไปสิบปียี่สิบปีจะเก่าจะแก่แค่ไหนถ้าเขาไม่เล่นกันเขาก็ไม่เอานะครับเขาก็ไม่ซื้อกันนะครับ ยังไงก็ ศึกษาก่อนนะครับ โอเคครับข้างหน้าจะ นำพระรุ่นไหนมาให้ชมให้ดูกันอีกก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับ